สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลลีกครับนะครับคู่ระหว่างไบรตันนะครับปะทะกับปอร์ตสมัธนะครับเตะกันคืนนี้นะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ไบรตันนั้นใช้สำรองลงเกือบครึ่งทีมนะครับตัวที่ไม่ได้ลงในเกมลีกอย่างอารอนคอนอลลี่นะครับแล้วก็อาลีเลยานะครับฮายาบัตนะครับจะได้ออกสตาร์ทเป็นคู่หน้าในเกมนี้นะครับแทนที่นีสโอไมและก็อดัมลาลาน่านะครับผมส่วนปอร์ตสมัธนะครับไม่มีปัญหาเรื่องตัวเจ็บนะครับแล้วก็จะใช้จอห์นมากิสนะครับเป็นหน้าเป้าเช่นเคยนะครับโดยมีโรนันเคอร์ติสนะครับสนับสนุนริมเส้นร่วมกับมาคัสแฮนเนสนะครับผม ไบรตันนะครับบอลดีมีทรงนะครับแม้ว่าจะแพ้เชลซีก็แพ้แบบสู้ได้สนุกนะครับดังนั้นเรื่องมาตรฐานคงไม่ต้องสงสัยนะครับ การเปิดบ้านเจอทีมระดับลีกทูแบบนี้ไม่น่าใช่เรื่องยากอะไรนักหนานะครับแถมราคาไม่แรงนักนะครับแค่ขอชนะเป็นใช้ได้แล้วครับวัดต่อไปเลยนะครับผมเอาละครับฟันธงนะครับเจ้าบ้านมาแน่นะครับ อยู่ไบรตันฝันดีนะครับผม วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง